ภาพแรกพระเอกจางกียองที่ในชุดทหารเข้าการรับใช้ชาตินั้นเปิดภาพแรก อยู่ในค่ายทหาร โดยพระเอกหนุ่มหล่อได้เผยลุคที่ผมสั้นๆ พร้อมเขาเขียนข้อความบอก กับแฟนๆว่าด้วยมือของตัวเองว่าสวัสดีครับผมกียองครับผมสามารถลดใช้ช่วงวัย 20 ปี ช่วงผมอยากมีความสุขได้ต้องขอบคุณทุกคนที่รักผมและให้การสนับสนุนผมนะครับ ขอบคุณจากกันปิ๊งที่ของหัวใจเลยนะครับ และผมจะกลับมาอย่างผ่าเผยและเข้มแข็งสำหรับช่วงวัย 30 ยอดเยี่ยมนะครับ ขอบคุณรักทุกคนนะครับปี 13 เดือน 8 2021 ล่าสุดวันที่ 8 กันยายน 2564 มีการเปิดเผยภาพแรกของจางกียองนั้นในชุดทหารเต็มตัวแบบพร้อมเพื่อชาติน้องใหม่อย่างเอาเป็นว่าหล่อราหรือเปล่า หล่อออร่า เปลี่ยนไป